สวัสดีค่ะ สุพิชยาแสงอรุณนะคะ วันนี้จะมาสอนทำกล้วยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเข็มควัก หนังยางสีดำสองเส้นและ หนังยางสีเหลืองสิบเส้นค่ะ วิธีทำนะคะ อันนี้เราจะใช้แค่รางเดียวหรือเราจะใช้ทั้งหมดก็ได้ค่ะ เอามารางหนึ่งนะคะ เราหันตัวยูเข้าหาตัวเราค่ะ หันตัวยูเข้าหาตัวเราหรือว่าเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวยูเข้าหาตัวเราค่ะ ใส่หนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ สีเหลืองสองเส้นค่ะ สองเส้นนี้ค่ะ สองเส้น สองเส้นค่ะ และสองเส้นสุดท้ายค่ะ ต่อไปเราก็จะมา ปิดท้ายตรงนี้กันนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะ เอาสีดำเนี่ยค่ะ มาม้วนเป็นเลขแปด สองรอบนะคะอย่างนี้ค่ะม้วนเป็นเลขแปด ใส่ จากนั้นก็อีกรอบค่ะ ให้มันได้สามเส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงออกมา วิธีนี้เราก็จะต้องระวังหน่อยนะคะถ้ามันหลุดเราก็หรือเราจะทำกับรางเลยก็ได้ค่ะทำกับรางก็เหมือนเดิม ม้วนเป็นเลขแปด ใส่ แล้วก็ใส่แบบนี้ค่ะต่อไปเราก็จะควักกันแล้วนะคะ เราก็จะ เกี่ยวด้านล่างขึ้นมาค่ะ เอาขึ้นมาอีกนะคะ อีกค่ะ เกี่ยวขึ้นจนเกี่ยวขึ้นให้หมดเลยค่ะ พอเกี่ยวถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมัดตรงนี้นะคะแล้วก็ ควักเส้นล่างขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะจากนั้นเราก็ดึง เส้นนี้ออก แล้วเราก็เกี่ยวด้านล่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะต้องใช้เขาเราจะต้องใช้เข็มควักช่วยค่ะเพราะว่าถ้า หนังยางมัน แน่นเราก็ใช้ช่วยหรือถ้าหนังยางมันไม่ค่อยแน่นเราก็ใช้มือเราดึงก็ได้ค่ะจากนั้นเราก็ดึง เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ